ซื้อง่ายกำไรเยอะจ้า
เอา
ซื้อง่ายกำไรเยอะจ้า
เอา
นี่ทีเด็ดนะครับซื้อง่ายกำไรเยอะนะครับ
ซื้อง่ายกำไรเยอะ
จ้า
วิ่ง รูด กำไรเยอะนะครับวิ่ง
จ้า
รูดนะครับ9น้องเบนซ์ให้บนล่างให้3ครับพี่น้อง พิเคราะห์พิจารณาเอานะครับเฮงๆปังๆ
เฮงๆปังๆค่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
แม่นค่ะ
แยกมาให้เรียบร้อย
เน้นบนค่ะเน้นบน
เฮ็ดจังได๋เนาะ เฮ็ดจังได๋เนาะเพื่อเพิ่น
เน้นบนค่ะเน้นบน
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขวิ่ง
วิ่งไม่เคยพลาดเนาะ
จ้า
สำหรับของน้องเบน
แต่สิมีหลุดแน่งวดก่อนๆ <laughs> งวดหนึ่ง
ก็ไม่หลุด
มีหลุดแน่
แน่อยู่เนาะ
จ้า
ครับ
หลุดไปงวดหนึ่งตั้งแต่ที่หายไป
ตอน
งวดนี้คำนวณแล้วบนได้เก้าจ้า วิ่งเก้า
วิ่ง9
ค่ะ แต่ว่าไปจับเอาเองเด้อค่ะ <laughs> ไปจับใส่เอาเองค่ะจะเป็นตัวฟันนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวให้น้องเบนฟันมาเลยครับตั้งแบบเขาเนาะให้วิ่งมาตัวหนึ่งแล้วก็จับคู่ให้
จับคู่ให้จะเป็น95จ้ะ95แล้วก็ ถ้าเป็นรางคำนวณเป็น
เอาบน
เลขวิ่งจะได้3จ้ะ ถ้าเป็นตัวจับคู่ให้ก็สิได้37จ้ะ
นะครับเดี๋ยวเขียนให้ก่อนเนาะ มาเขียนเลย
เอาเขียน
มีปากกาไหม
ถึงจะเข้าใจ
แล้วให้น้องเบนเขียนให้เลย
จ้ะ
ให้น้องเบนเขียนเลย น้องเบนเขียนเลย1 สิงหา
เพชรเขียน
ให้น้องเบนเขียนเลย เขียนตัวใหญ่ๆนะ
เอาให้น้องเบนเขียนเลย
แมน
ยังไงนะ
เอาที่จับคู่มาแล้วแล้วก็ตัววิ่งเด้อ
ระหว่างเขียนเนี่ยให้น้องเบนบอกความฝันให้ฟังน้ำเนี่ย ฝันไปพร้อมเขียนไปพร้อม
ฝันต้องหวัดจ้ะฝันต้องหวัดอัน ว่ารถคันใหม่หายจ้ะ เลขทะเบียนบ่ทันได้ได้เพิ่งออกเพราะว่าเป็นเลขกุญแจ045จ้ะ
อืม
งวดว่างหันนั่น อัดแน่อยู่จ้ะทันได้เข้า
แล้วงวดเมื่อกี้เขาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
แม่นจ้ะเลขวิ่ง
เป็นเลขคำนวณบ่
แม่นจ้ะ
อันนี้สูตรคำนวณน้องเบนซ์
จ้ะ
บน ล่างนี่น้องเบนซ์สิแยกให้เนาะ
จ้ะ
เลขวิ่งตัววิ่งของน้องเบนซ์นี่ บ่หลุดเด้ส่วนมากบ่หลุด
จ้ะ
ตามสูตร
แม่นจ้ะ แค่นี้จ้ะ
จับคู่ให้บนล่าง
FC ชอบมาก
ชอบเลขวิ่ง
ชอบเลขวิ่งแล้วก็ไม่หลายตัว
จ้ะ
ไม่หลายตัว
หนึ่งเขียนหนึ่งให้นะครับ เขียนวันที่ให้ด้วย
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
มีสามตัวไหมน้องเวท
สามตัว
มีจับชอบไหม
สามตัวในสูตร
สักหางหนึ่ง
สามตัวก็จะเป็น 095จ้ะ
อ้าว
095
095
วงกลมเลย วงกลมให้แน่
ปึ๊บ
นี่ถูกไม่ถูก FC ชอบนะครับ ตัวเลขไม่หลายตัว นี่
สูตรคำนวณน้องเบนซ์
นะครับจดเลย
ชัดบ่น้อบาดนี้
จดและแคปไปเลยนะครับ สำหรับแนวทางน้องเบนซ์
จ้ะ
บนให้วิ่ง 9 จับคู่เม็ดเดียวก็คือ 95 ส่วนล่างนะครับให้วิ่ง 3 จับคู่ให้ 37
แม่นจ้ะ
3 ตัวให้ 0 9 5
9 ลืมบอกอันเลขทะเบียนลืมเขียนใส่นี่
เอาเลขทะเบียน
เขียนทะเบียนมาครับ
เอ้ยอันเลขอันกุญแจไหมจ้ะ
กุญแจรถบ่
โอ้เลขได้ รถคันใหม่
เอาเขียนข้างบนเลยค่ะ
ออกป้ายแดงเตี่ย
อันจ้ารถมอไซค์
อ๋อ
ทะเบียนยังบ่ได้ได้แต่ เลขกุญแจก่อนเนาะ
เลขกุญแจจ้ะ
กุญแจรถเนาะ
เอาเลขกุญแจไปก่อนเนาะ
บ่แน่เด้มันออกแน่เนาะ
บ่แน่แล้วเพราะว่าฝันเกี่ยว
ฝันว่ามันหายไหมค่ะ
ตอนมันหาย
เขียนส่ำนี้ก็ได้นะคะ
เขียนกุญแจด้วยไหม
เขียนกุญแจ
เรียกกุญแจ
กุญแจรถ
045
ครับขีดไว้ให้นะขีดเส้นใต้ไว้
นี่ละ
นั่นเลย
นี่ก็ได้อยู่ข้างบนนี่เด้อ
ครับเลขกุญแจก็งามเนาะ
ค่ะ
นี่เอาแคปพี่น้องแคปเด้อ
045เนาะ
ครับ
เลขกุญแจ
ครับ
เลขกุญแจ 045ส่วนเลขสูตรบนวิ่ง9จับคู่95ล่างวิ่ง3จับคู่37แล้วก็3ตัวนี่095เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ของน้องเบนนี่ส่วนมากเลขวิ่งนี่จะบ่หลุดนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากเอา9ไปรูดบนจังซี่ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ล่างก็เอา 3
หน้า 9รูดหน้าบน
โอ้อยู่หลัก
จ้ะ
9อยู่หลัก10เด้อพี่น้อง
จะบ่ บนจะบ่หลุดบ่ค่อยหลุดค่ะ จะเข้า
ส่วนมากจะอยู่หลัก10
ซื้อง่าย ซื้อง่ายกำไรหลายเอ๊ยกำไรหลาย
นี่
ซื้อง่ายกำไรหลาย
เอาน้องเบนบอกไหมดิ
ซื้อง่ายกำไรเยอะ
ซื้อง่ายกำไรเยอะ
บอกควายเด็
บอกค่อยบอกดังๆซื้อง่าย
เสียงบ่ตั้งใจเนี่ยเว้าเสียงดังเนาะ
ซื้อง่ายกำไรเยอะจ้ะ
เอา
นี่ทีเด็ดนะครับซื้อง่ายกำไรเยอะนะครับ
ซื้อง่ายกำไรเยอะ
จ้ะ
วิ่ง รูดนะครับ9น้องเบนซ์ให้บน
แม่น
ล่างให้3ครับพี่น้อง พิเคราะห์พิจารณาเอานะครับเฮงๆปังๆ
เฮงๆปังๆค่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
แม่นค่ะ
แยกมาให้เรียบร้อย
เฮ็ดจังได๋เนาะเพื่อเพิ่น
เน้นบนค่ะเน้นบน
FC เพิ่นอยากติดต่อน้องเบนได้ติดต่อทางเพจทางไลน์ทางไหนมีบ่ครับ
ค่ะ เน้นบน
บ่มีจ้ะเพราะว่าเลี้ยงคนน้อยแหมค่ะบ่ค่อยว่างไอ้
อ๋อ มีน้องอยู่ติ
จ้า
มีเฟซมีหยังบ่
อ๋อมีเฟซบ่ครับหาเพิ่นอยากทักมา
เพราะว่าถ้าเพิ่นคือสิบ่ได้โทรหาจังซี่นะเพิ่นให้เพิ่นติดต่อทางเฟซจังซี่ได้บ่มี
อยากได้ฮะ
อั่น
เฟซบ่
ลงไปทางเฟซทางไลน์ได้บ่
LINE ได้อยู่ค่ะ
ออนไลน์
ไลน์บ่
ไลน์เบอร์ไลน์ add ไลน์เนาะ
add ไลน์เอาเด้อทุกคน
น้องเบนซ์
นะครับอยากได้นะทาง น้องเบนซ์นะครับ สายวิ่งสายรูด
เน้นบนเด้อน้องว่าเมื่อกี้นี่ผู้ใดได้ยินบ่
แป๊บนึง เน้นบน
บนค่ะ
จ้า
เลขสูตรนี่เน้นบน
ซื้อง่ายกำไรเยอะ
ID จะเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
เขียนนะครับเขียน
เขียนเลยครับ เขียนใส่กระดาษเลย
ข้างหลังนะ
เขียนแผ่นไม้ก็ได้
เขียนด้านหลังเขียนด้านหลังอีกหน้าหนึ่ง
เพื่อ FC เพิ่นอยาก
เออนั่นแหละ
add ไลน์มาหาเนาะเพราะว่าน้องเบนนี่มีเลขสูตรแล้วก็ ตัววิ่งนี่ ผู้ใดมัก ตัววิ่งนี่ add ไลน์มาได้ ล้มแต่บัด
ค่ะ
BENZ แล้วก็ขีด KT 784อ้าวว่าแม่นงวดนี้ซะบ่
อันแยกทางนี้นิดนึงโอเค
อ่า
เอา cap
add ไลน์น้องเบนซ์
cap cap นะครับผม add ไลน์น้องเบนตามนี้เด้อนะครับ ภาษาอังกฤษผู้เฒ่าที่เป็นมาเนาะผู้เฒ่านี่เนาะ
เนาะ ตัวอะไรแอดบ่ตัวว่า
เออ
ไม่รู้ภาษาอะไรเลยสิว่าอีก
ท่านผู้เฒ่าก็ดู
อันนี้คือเป็น
YouTube เอาเลย FC นะครับ
นะ
add ไลน์น้องเบนนะครับ
ผู้เฒ่าก็ดู YouTube เอานะครับผู้เฒ่าเนาะ
add ไลน์เด้อทุกคน add ไลน์เอาเองเนาะ มีแต่ภาษาอังกฤษเด้อ add ไลน์เพิ่นนั่น
อ่ะ
โอเคนะครับผมสำหรับแนวทาง
ตัวเลขอีกรอบหนึงเลยนะ
เอาโชว์อีกนิดนึง
โชว์ตัวเลขอีกรอบบ่
โชว์อีกนิดนึงสุดท้ายแล้วท้ายสุดนะครับ cap เลยทุกคน
ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
นะครับไม่ชอบก็ขับรถผ่านได้เลยนะครับ
อ่า ไม่ชอบก็ขับรถผ่าน
ถ้าไม่ชอบขับรถผ่านนะครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
ครับผม
ซื้อหลายกำไร
เอาสโลแกนว่าไงครับน้องเบน
ซื้อง่ายกำไรเยอะค่ะ
ซื้อง่ายกำไรเยอะ
โอเคขอบคุณมากคร
ซื้อง่ายกำไรเยอะค่ะ
ั
ค่ะขอบคุณค่
บขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับน้องเบนครับ
บัตรที่เด็ดห้อง